โหดจัด เทนนิสพาณิภัคเลิกเล่นเทควันโดมาแล้วปีกว่า แต่ก็ยังอยู่ ranking อันดับหนึ่งของโลก เหตุเพราะก่อนเลิกตุนคะแนนไว้เยอะเกิน เทนนิสพาณิภัคอดีตนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก 2 สมัยซ้อน อย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับ ว่าหลังจากโอลิมปิกที่ปารีสเจ้าตัวก็ตัดสินใจเลิกเล่นเทควันโดระดับอาชีพ และหันมาเปิดโรงเรียนสอนเทควันโดที่ชื่อว่าพาณิภัคเทควันโดแทน จากวันนั้นมาถึงวันนี้ผ่านมาปีกว่าๆแล้ว แต่ทว่า ranking หรืออันดับนักเทควันโดโลก ชื่อของเทนนิสพาณิภัคก็ยังคงอยู่อันดับที่ 1 ข้อมูลนี้มาจากเว็บจัดอันดับอย่างเป็นทางการของสมาคมกีฬาเทควันโดเลยฮะ ในรุ่นน้ำหนัก 49 กิโลกรัมหญิง เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสงสัยว่าเขายังไม่รีอันดับเหรอ ก็จะขออธิบายถึงวิธีการจัดอันดับว่าเขาจะนับจากคะแนนฮะ แล้วก็จะรีทุกๆเดือน เดือนไหนถ้าไม่มีการเก็บคะแนนเพิ่มหรือเข้าแข่งขัน คะแนนก็จะค่อยๆ ลดลง ซึ่งก่อนเลิกแข่งเนี่ยเทนนิสตุนคะแนนไว้ที่ 800 กว่าแต้ม แล้วแต้มก็ค่อยๆ ลดลงจนตอนนี้เหลือ 100 แต้ม แต่ก็ยังนำเป็นอันดับหนึ่งอยู่ เรียกได้ว่าโหดเอาเรื่อง